สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang พารวยนะคะ แอดเปลี่ยนเป็นชื่อ NangNang พารวยแล้วนะคะ อ่า สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้แอดจะมาสอนสูตรดีๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เราจะใช้เลขบวกกัน อ่า สูตรเสียวตัวเดียวนะคะ ห้องรวยนะคะ วันที่ สิบหก เดือนหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้หลักไหนมาบวกกันนะคะ เราดูง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องคิดเลขนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะ แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ แทงเลขนะคะ เราก็ต้องเทสเลขสัก สองสาม รอบก่อนนะคะว่า สูตรนี้มันเข้าไหม แล้วก็ดูดูเลขนะคะว่ามันไหลหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ ในห้องรวยนะคะมา ใช้รูดวิ่งบนรูดล่างนะคะ วิ่งบน รูดล่างนะคะ ก็คือเสียวตัวเดียวนะคะ แอดจะใช้หลักร้อยนะคะเอาง่ายๆก็คือ หกนะคะ บวกศูนย์คงที่นะคะ บวกศูนย์คงที่ ก็เราจะใช้หก อันนี้ร้อยคือหกบวก ศูนย์คงที่นะคะ เราก็จะได้หกนะคะ รอบนี้ ได้หก รอบนี้ไม่เข้านะคะ ดูรอบต่อไปเลยนะคะห้าบวกศูนย์ได้ห้านะคะ ห้านะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ ดูง่ายๆก็คือเราไม่ต้องบวกศูนย์ก็ได้นะคะ เราจะเอาหลักร้อยมาแทงนะคะ นำหลักร้อยมาแทงในรอบต่อไปนะคะ รอบนี้เข้านะคะ เข้าห้า อ่า สามบวกศูนย์ได้สามนะคะ อ่า เข้าไหมคะ เข้าวิ่งนะคะ เข้านะคะ อ่า สามบวกศูนย์ได้สามอีกนะคะ เข้าวิ่งอีกนะคะ เราต้องวิ่งกันไว้นะคะ ถ้าเราเล่นเสี่ยวตัวเดียวนะคะ วิ่งบนลูดล่างนะคะ เราถึงจะได้นะคะ แต่ถ้าเราไปรูดอย่างเดียวนะคะ มันก็ ถ้าไปร้อยเราก็ไม่ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะสามบวกศูนย์คงที่นะคะ และได้สาม เข้านะคะ สามอีกนะคะสามบวกศูนย์คงที่ก็ได้สามนะคะ เข้าวิ่งตลอดเลยนะคะ อันนี้ อ่าสาม เหมือนเดิมค่ะ เข้าอีกนะคะ รอบนี้สามบวกศูนย์ได้สาม รอบนี้ไม่เข้านะคะ หลุด อ่าเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ เข้านะคะเจ็ด สองบวกศูนย์ได้สองแอดจะไปเร็วนิดนึงนะ เข้าสองนะคะ แล้วก็ดูสังเกตดูเลขง่ายๆเลยนะคะหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะคะ เข้าอีกนะคะ กี่รอบคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด รอบนะคะ หลุดอยู่ที่สองรอบนะคะ แอดก็ถือว่าโอเคนะคะ สูตรนี้ เราไปคิดเองได้เลยนะคะ หรือว่าเราดูว่าเลขมันไหลหลักไหนนะคะ เราจะนำหลักหน่วยมาก็ได้ หลักร้อยมาก็ได้นะคะ แต่แอดอ่าสอนสูตรนี้ก็คือ เราจะสังเกตเลขเอาค่ะว่าเราจะเอานำมาเสียวตัวเดียวได้นะคะ อันนี้เป็นห้องของห้องรวยนะคะ อ่าก่อนอื่นก็แอดก็ขออ่ากราบสวัสดีอ่าสมาชิกทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะใน อี พี ต่อไปนะคะ ขออ่าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ